เป็นอะไรปลายปี ลูกค้าโทรมาถามหาเครื่องเจียราบขนาดเล็ก ถามหาจัดให้ครับ ผมมีจิ๋วเลย6 คูณ 12 นิ้ว ไปดู
อันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเครื่องเจียในราบนะครับของ SmartCNC นะครับนี่ครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ให้เราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็กดปุ่มเขียวตรงนี้ได้เลยครับ นะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับผม แล้วก็เราก็ปรับขึ้นลงตรงนี้ครับแกน Z ตรงนี้ครับ พอได้ระยะแล้วเราก็ใช้โยกตรงนี้เอาครับผมนะครับ แล้วก็พอเราจะขยับแกน Y นะครับ ก็ให้หมุนตรงนี้ครับ ถ้ารู้สึกฝืดๆก็ให้โยก ปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับ โยกดึงออกมาครับ นะครับ น้ำมันก็จะไหลไปตามสายนะครับ ครับด้านหลังของเครื่องตรงนี้นะครับ ก็จะมี stopper ตรงนี้นะครับ ของแกน Z นะครับ เราหมุนลงสุดตรงไหนก็จะติด stopper ก่อนนะครับ วิธีเคลื่อนย้ายตรงนี้ก็จะมี U-bolt มาให้ตรงนี้นะครับ ก็สอดตรงนี้แล้วก็ยกได้เลยครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีตู้นะครับสำหรับไว้เก็บของนะครับ สามารถเอาอุปกรณ์มาเก็บได้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ อยู่ข้างในนี้ครับพร้อมคู่มือครับผม ตัวนี้ครับ คู่มือของเครื่อง แล้วก็จะสามารถใส่ขาข้างล่างได้ครับ มี4ตัวใส่ข้างล่างนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของเครื่องนะครับ แล้วก็จะมี ที่รับ หินนะครับ สำหรับวิธีเปลี่ยนล้อหินเจียตัวนี้นะครับให้เราคลายน็อต3ตัวนี้ครับคลายออกมาเลยครับผม นะครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับ สำหรับวิธีถอดล้อหินเจียตัวนี้นะครับ ให้เราใช้เครื่องมือตัวนี้ครับที่แถมกับเครื่อง แล้วก็ให้เราปรับระยะตัวนี้ครับ ให้เข้ากับตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ ก็เวลาเราหมุนถอดออกนะครับ ให้เราหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็หมุนออกได้เลยครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้มือหมุนออกได้เลยครับ นะครับเป็นเกลียว2ชั้นนะครับ ตัวนี้ก็อีกเกลียวหนึ่งนะครับ ก็หมุน ตามเข็มนาฬิกาเหมือนกันครับ นี่ครับ หมุนออกมาได้เลยครับ ก็จะหลุดออกมาประมาณนี้ครับ